สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว Wave 125 S หัวเทิกนะครับผมนะไมล์ดิจิตอลนะครับผมนะ โอเคครับผม สภาพประมาณนี้นะวัยรุ่น โอเคครับเดี๋ยวผมจะให้ดูรอบคันก่อนนะครับผม นี่ครับประมาณนี้นะ โอเค เล่มเอกสารครบโอนนะผมนะ ประมาณนี้ครับ ลูก57ชัก3มิลนะครับผมนะ โอเค เครื่องไม่ดังนะผมนะ เครื่องไม่ดังไม่ควันนะ แต่จะมีควันบางๆนะครับ เหมือนน่าจะควันซีลวาล์วนะ เครื่องอะไรเงียบเงียบปกติครับผม57ชัก3นะครับเห็นอันนี้ประเก็นนะ นี่มีประเก็นนะครับผมนะ57ชัก3นะผม โอเคครับ มาฟังเสียงกัน ขบวนโปรนะผม เพิ่งจะล้างมาน่าจะเครื่องเย็น นี่ครับฟังเสียงเครื่อง มีเสียงคลัตช์3ก้อนนิดๆนะครับ เสียงคลัตช์นิดๆ โอเคครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับผมนะ ควันไม่โชยนะ มีควันบางๆเวลาเบิ้ลสุดนะผมนะ โอเคครับ ประมาณนี้ขอบคุณครับ